สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยฮานอยของวันที่ สามสิบ นะคะ หวยฮานอยของวันที่ สามสิบ มกราคมนะคะ วิ่งรูดแอดให้ไปที่ แต่ว่าแอดขอสรุปของวันที่ ยี่สิบเก้า ให้ก่อนนะคะ ว่าเข้าอันไหนบ้างเนาะ ตัวเจาะแบบ เจาะอันนี้ไม่เข้าเลยนะคะ เจาะนี้ไม่เข้าเนาะ มาเข้าตัวในตารางหมดเลยนะคะ แอดให้ไปที่วิ่งรูด ห้าเก้า เนาะ ห้าเก้า ก็เข้าไปสามหน่อยนะคะ ห้าเก้า เข้าไปสามหน่อย หกสี่ ตามตูดเราเมื่อวานค่ะ หกสี่ ถ้าไปหกสี่นี้ได้หลายเด้งเลยค่ะ วันนี้แอดไปห้าเก้าเนาะ ถ้าไปแค่ตัวในตารางนะคะ ไปแค่ตัวที่แอดเจาะให้ในตารางนะคะ ที่แอดจับมาให้ แล้วก็ไปแค่เบิ้ลตรงนี้เนาะ ทุกคนก็จะได้หลายหลายหน่อยอยู่ค่ะ ตรงนี้ไม่เข้านะคะ ตัวเจาะไม่เข้าเลย ในตารางนะคะ ในตารางเข้าไป สามเจ็ด ค่ะ เข้าไป หนึ่งเก้า เข้า สามเจ็ด เข้า หนึ่งเก้า เข้า เจ็ดเก้า นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะมาจากตรง ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาจากตรงนี้มันก็เป็น หกหก นะคะ เป็น หกหก แอดก็เน้นให้นอยปกแล้วก็นอยพิเศษนะคะ วัน วันที่ สามสิบ นะคะ แอดจะทำแบบใหม่ให้นะคะ ทำแบบแยกให้นะคะ ทำแบบแยกให้ เดี๋ยวลองแบบแยกดูสักวันนะคะ ลองแบบแยกดูสักวันว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวแอดดูทิศทางหวยใหม่นะคะ แล้วก็มีแบบรวมแบบเอาแต่ในตารางให้ก็มีนะคะ เอาแต่แบบในตารางให้ก็มี วันนี้เราเข้าไปนะ ก็เข้าไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าตัวเจาะมันเยอะไปหน่อยค่ะ ตัวเจาะเป็นเยอะไปหน่อย แต่ถ้าวิ่งลูดเข้าสามหน่อยนะคะ วิ่งลูดเข้าสามหน่อยไม่ เราตายหน่อยพิเศษหน่อยเดียวนะคะ สำหรับวิ่งลูดนะคะ แต่อะไรก็ไม่เท่าสามตัวเนาะ สามตัว สามตัวแอดจับสามตัวไม่ได้สองวันแล้วนะคะ สองวันแล้วที่แอดจับสามตัวไม่ได้ก็ขออภัยนะคะ ยากจังเลยค่ะ มันไปอัพเวอร์ชันมาหรือเปล่า ตั้งแต่วันหยุดมานี่ แตกสามตัวยากยากค่ะ ห้าหน่อย สี่หน่อยนี้นะคะ ไปได้แต่หน่อยอื่นค่ะ ไปได้แต่หน่อยอื่นนะคะ ก็ตามนี้นะคะ ก็ตามนี้ สมุดลายเป็นไอ้นี่ไปหมดเลย ลายตาหมดแล้ว เอฟ ซี บอก เอาไปพิจารณากันดูค่ะ จะตัวเล็กไปไหมคะ ตัวเล็กไปบอกนะ เดี๋ยวเหยียบกล้องไปใกล้ๆก่อน เขียนนับวันยิ่งตัวเล็กลงเล็กลงตัวหนังสือแอด อ่าเอาใกล้ๆอย่างนี้นะคะ จะได้เห็นชัดๆ ลองแคปแล้วไปขยายดูได้นะคะ ลอง <laughs> เผื่อ เผื่อพี่ๆตาไม่ดี นั่น ห่วยเนาะ โอเคแล้ว เดี๋ยวเด้อ มาดูกันนะคะฮานอยของวันที่สามสิบนะคะสามสิบแอดแยกให้นะคะแอดขอแยกให้วันแรกไม่รู้จะเป็นยังไงค่ะแอดไม่ค่อยทำสูตรแยกนะคะสำหรับฮานอยแอดไม่ค่อยเจาะไอ้นี่เท่าไหร่แอดชอบเล่นรวมมากกว่าค่ะมันลุ้นดีค่ะ มันลุ้นดีค่ะมันตายดี ได้ด่ามันดีค่ะ แอดชอบสูตรรวมนะคะ แอดชอบสูตรรวม มาดูกันค่ะนอยกิจแอดให้ไปที่ศูนย์หนึ่งนะคะศูนย์หนึ่งตัววิ่งลูดก็ไม่รู้จะผ่านไหมนะคะแอดก็เจาะให้นะคะแอดเจาะให้ทั้งสี่นอยเลยมาดูกันเนาะว่าจะเป็นยังไงลุ้นกันวันแรกเช่นเดียวกันนะคะแอดให้ไปที่ เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า สอง หก สอง เก้า สาม หก สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม เฉพาะนอยกิจนะคะ พรุ่งนี้ก็มาลุ้นกันค่ะ ว่าจะเป็นยังไงนอยพิเศษแปดเก้านะคะ ตัวจอแอดให้ไปที่ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า หก สาม หก สี่ หก ห้า นะคะตัวกลับหัวใครจะมากลับหัวไม่กลับหัวก็พิจารณากันดูนะคะใครจะจอบจะยังไงก็พิจารณากันดูอันนี้แอดเจาะให้นะคะเอามันเจาะเอาแบบเจาะตรงๆหน่อยเลยดูซิว่าจะเข้าไหมนะคะเพราะแอดทำเป็นครั้งแรกนะคะแอดยังไม่เคยเจาะเลยนะคะ แอดยังไม่เคยเจาะแบบนอยกีดนอยพิเศษนอยปกนอย วี ไอ พี อย่างนี้เลยนะคะมีแต่ว่าให้สูตรรวมไปเลยนะคะให้สูตรรวมและให้ทุกคนไปวิ่งลูดเอาอะไรประมาณนี้ นอยปกนะคะให้ไปที่ เจ็ด แปด หก เจ็ด หก แปด นะคะ หก เก้า เจ็ด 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 แปด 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 เก้า นะคะ หก หก เก้า เก้า เจ็ด เก้า อันนี้ไม่มีตัวกลับหัวนะคะเพราะว่ากลับหมดแล้วนะคะกลับเป็นหกหมดแล้ว นอย วี ไอ พี นะคะนอย วี ไอ พี ให้ไปที่สามสี่ค่ะนอย วี ไอ พี ให้ไปที่สามสี่นะคะ สอง ห้า สอง ห้า สอง หก นะคะ สอง เก้า สอง เจ็ด สาม ห้า สาม หก สาม เก้า สาม เจ็ด สี่ ห้า สี่ หก สี่ เก้า สี่ เจ็ด เอา เอาไปพิจารณากันดูอันนี้แยกให้เลยนะคะแยกให้เลยเผื่อทุกคนจะ ชอบ แบบสูตรแยกแล้วก็มาลองดูกันค่ะมาดูกันตารางสามตัวแอดขอจับให้แค่นี้ก่อนนะคะไม่เข้ามาสองวันและต้อแต่สามตัว สามตัวไม่ปังเลยค่ะสามตัวไม่ปังเลยนะคะอันนี้เป็นเจาะรวมค่ะแอดเอาคัดเอาจากในตารางนี้นะคะเหมือนนั่นแหละค่ะ เหมือนงวดวันที่ยี่สิบเก้านั่นแหละค่ะที่แอดเอาคัดในตารางออกมาให้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ก็เอาไปพิจารณากันดูนะคะนี่แอดคัดออกมาจากในตารางพวกนี้นะคะนี่ อยากลองเล่นรวม แบบ วันที่ผ่านมาก็ได้นะคะได้ตั้งสามสี่หน่วยหนุน สูตรรวมนะคะอันนี้เป็นสูตรรวมเลยสูตรรวม แต่อันนี้สูตรแยกเจาะตรงๆสูตรเลยเจาะตรงๆหน่อย ครั้งแรกนะคะแอดทำเป็นครั้งแรกเพราะแอดก็ไม่เคยเจาะ ส่วนมากแอดมีแต่วิ่งลูดกันมากกว่านะคะ แล้วก็มาลองดูกันค่ะมาลองดูกัน จะเป็นยังไง แอดกลัวแบบว่าซื้อน้อยนี้มันไปออกน้อยนี้ซื้อน้อยนี้มันไปออกน้อยนี้นั่นแหละค่ะแอดถึงไม่ทำเจาะแยกนะคะ แอดละกลัวกลัว ให้มันมาตรงสูตรตรงหน่อยนะคะให้มันมาตรงสูตรตรงหน่อยมารอลุ้นกันค่ะมารอลุ้นกัน ฮานอยเล่นยากจังนะคะวันเสาร์อาทิตย์ แอดไม่ปลื้มเลยค่ะแอดไม่ได้สามตัวเลยสองวันโอ้ยหงอยเหงามากเลยค่ะถูกตัวอื่นแอดก็ไม่เห็นจะดีใจเลย ถูกยากอยู่นะคะทุกคนเม็ดเดียวแอดก็โอ้ยยากค่ะยากอยู่ มันก็วนอยู่นี่แหละค่ะ แต่วันนี้โชว์เข้าข้างหน่อยมาทางเบิ้ลนะคะโชว์เข้าข้างมาทางเบิ้ลหน่อย ถ้าสูตรนี้เจาะไม่ work เดี๋ยวแอดจะทำสูตรรวมให้เหมือนเดิมนะคะแอดชอบสูตรรวมมากกว่านะคะส่วนตัวแอดชอบสูตรรวมมากกว่า รอดูว่ามันจะสลับหน่อยไหมนะคะแอดกลัวจังเลยเอาไปพิจารณากันดูอันนี้ทำ ทำเป็นแยกให้นะคะทำเป็นแยกให้ แอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะแนวทางเท่านั้นถ้าอยากเล่นรวมๆก็ตัวนี้เลยค่ะเอามาจากในตารางเลยนะคะ ตารางยังมีเจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปดอะไรอยู่ไม่รู้เยอะแยะเลยค่ะมีแต่เจ็ดทั้งนั้นเลยนะคะพรุ่งนี้เจ็ดจะมาอีกบ่ พรุ่งนี้วันจันทร์เลยเด้ค่ะ ลองแยกให้ดูไปพิจารณาดูสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะสำหรับฮานอยขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ